พามาดูอีกหนึ่งปรากฏการณ์ธรรมชาติที่ต้องเกิดขึ้นแน่ๆเลยค่ะคุณผู้ชมเพราะว่ากรมอุตุนิยมนิยมวิทยานะคะประกาศเตือนออกมาว่าวันที่ สิบถึงสิบสอง มีนาคมนี้ทางแถบภาคอีสานนั้นจะมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นนะคะหลังจากที่มีการประกาศเตือนแต่ละจังหวัดเขาก็มีการเตรียมความพร้อมค่ะไปดูกันที่บุรีรัมย์กันก่อนนะคะชาวอำเภอกระสังค่ะที่เคยประสบวาตภัยตอนนี้เขาเก็บข้าวเปลือกใส่ยุ้งฉางกันแล้วนะคะคุณมนัส
ไม่ค่อยได้เห็นแล้วนะ
เก็บสิ่งของมีค่านี่ค่ะเพราะ
ไม่ค่อยเห็นยุ้งแบบนี้แล้วนะ
อ่ามัน
นะฮะ
ไม่ค่อยเห็นละค่ะคนปัจจุบันสมัยนี้นะคะก็ดูภาพสักนิดนึงนะคะเพราะว่าเขาป้องกันความเสียหายจากการเกิดพายุฤดูร้อนหลังจากมีการแจ้งเตือนนั่นเองค่ะ
นี่ถ้าเป็นยุ้งแบบนี้เนี่ยโบราณผมเคยไปเห็นนะ
ค่ะ
เขาทำเป็นยุ้งขัดแตะ เอาไม้มาสานสานต่อไม้ต่อต่อต่อขึ้นไปอย่างเงี้ย
อืม ค่ะไว้เก็บข้าวเปลือกนะคะ
แล้วมั่นคงมากกันชื้น
อ่า
ส่วนที่บ้านค้อนเหนืออำเภอเมืองยโสธรอันนี้ก็เร่งซ่อมแซมบ้านเลยโดยเฉพาะหลังคาที่เปลี่ยนมาใช้โครงเหล็กนะก็อันนี้ก็เพื่อที่จะ ให้มันมีความแข็งแรงมากขึ้นเวลาพายุพัดมาก็จะลดความเสียหายได้ แล้ววาตภัยที่ยโสธรก็เกิดขึ้นทุกปีตอนนี้ก็เร่งซ่อมเร่งออกกันใหญ่นะครับ
ค่ะ อ่าจากยโสธร
ส่วนที่ร้อยเอ็ดครับป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดที่นั่นก็ประกาศเตือน
ค่ะ
ยี่สิบ อำเภอให้เตรียมรับมือเฝ้าระวังลมพายุที่จะจะเกิดขึ้นตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ สิบสอง มีนาคมโดยเฉพาะชุมชนที่มีต้นไม้ใหญ่อันนี้ต้องตรวจตรากันดีๆผู้นำชุมชนต้องเข้ามาช่วยแล้ว
อืม ใช
นะฮะตัดต้นไม้ใหญ่ซะมันอาจจะล้มทับบ้านเรือนได้สำรวจความแข็งแรงของป้ายโฆษณาในเขตชุมชน
่ นะ เออ ดูตัวอย่างอย่างข่าวเมื่อวานที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะที่ต้นไม้ล้มทับน้องๆนักศึกษานะคะ
ใช่ครับ บาดเจ็บสาหัสไปหลายราย
ใช่อ่ะมาดูประกาศชัดๆหนึ่งนะคะกรมอุตุนิยมวิทยาที่บอกประกาศเตือนเรื่องพายุฤดูร้อนที่จะเกิดขึ้นระหว่างวันนี้จนถึง
นะฮะ
สิบสอง มีนาคมในภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคตะวันออกและภาคกลางอุณหภูมิจะลดลงประมาณ ห้าถึงเจ็ด องศาเซลเซียสนะคะก็ระมัดระวังแล้วก็ฟังประกาศเตือนกันไว้แล้วกันนะคะ